รู้ตัวปะ นับวัน คุณนี่ยังเหมือนแม่ทุกวันแล้วนะไม่ใช่เมียผมละ คุณตอนเนี้ย มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ยังไม่ได้ปรุงนั่นแหละ จืดไม่อร่อย แล้วคุณรู้ปะ การที่คนเราอยู่กับของที่ไม่อร่อยมันรู้สึกยังไง มันน่าเบื่อ
bangrak ไนท์ความสุขสนุกรอบเย็น
คุณ จะรีบเดินไปไหนเนี่ยช่วยฉันถือหน่อยสิฉันถือไม่ไหวแล้วว่า
อะไรอีกอะ คุณซื้อมาคุณก็ถือเองดิ แล้วเนี่ยดูเมียชาวบ้านเขาแต่งตัวดิแล้วดูคุณแต่งอะไรอะ อากาศร้อนขนาดนี้ใส่แขนยาวโอ้ สภาพดูไม่ได้เลยว่ะ
ได้ค่ะถ้าคุณจะไม่มีน้ำใจเพราะฉันไม่ดูดีเหมือนคนอื่นเขาอะฉันถือเองก็ได้
ไปไปรีบไปอย่าบ่นว่ะ
นี่คุณ ทำไมเดินไวจังแต่ก่อนไม่เห็นเดินหนีฉันแบบนี้เลย นี่ไปไหนอะ
คุณก็หัดเดินมันไวๆหน่อยได้ไหมผมเดินช้าสุดแล้ว แล้วดูคุณแต่งตัวเนี่ย ถ้าปล่อยยังแผลแบบนี้อีกนะคุณก็อย่ามาบ่นผม
ตลกอะเมื่อก่อนฉันสวยคุณก็จับมือฉันไม่ปล่อยเลยแต่พอเดี๋ยวนี้สภาพฉันโทรมนิดหน่อยอะคุณก็ไม่สนใจฉันแบบนี้แล้วหรอ
คุณอย่าหาเรื่องได้ไหม คุณรู้ไหมเวลาคุณแก่ไปเนี่ยเหมือนแม่ผมไปทุกทีแล้วนะ หัดแต่งตัวมันเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ผมจะได้ไม่อายชาวบ้านเขาไงไม่ต้องพาคุณออกมาเนี่ย
ค่ะฉันจะจำไว้ค่ะ
ป้าครับเล็กน้ำตกชามนึง
เล็กลูกชิ้นค่ะ
มาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณ นี่คุณหยิบเครื่องปรุงให้ฉันหน่อยสิ
แต่ก็อยู่แค่นี้คุณก็หยิบเองไม่เป็นนะไงจะโวยวายทำไมคนเยอะแยะ
ก็ฉันเรียกคุณตั้งหลายรอบแล้วอ่ะคุณไม่เห็นสนใจเลยทำมันไม่ได้ยิน หยิบเครื่องปรุงให้ฉันแค่นี้ไม่ได้หรอ
ให้ผมเล่นเกมเสร็จก่อนไม่ได้ใช่ปะ รู้ตัวปะ นับวัน คุณนี่ยังเหมือนแม่ทุกวันแล้วนะไม่ใช่เมียผมละ เอาจริงๆนะ คุณตอนเนี้ย มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ยังไม่ได้ปรุงนั่นแหละ จืดไม่อร่อย แล้วคุณรู้ปะ การที่คนเราอยู่กับของที่ไม่อร่อยมันรู้สึกยังไง มันน่าเบื่อ นี่ถ้าผมไม่มองคุณดีๆนะ ผมคิดว่าคุณนะ เป็นป้าขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่หน้าร้าน
แค่ฉันให้คุณหยิบของให้แค่เนี้ย คุณต้องด่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ ทำเหมือนฉันอะไม่ใช่แฟนคุณอย่างนั้นอะ
ใช่ผมจะพูดแบบเนี้ยคุณจะทำไมอ่ะ คุณไม่คิดเหรอ ว่าการที่ผมไม่ได้พาคุณไปเจอเพื่อนผมอ่ะมันเพราะอะไร ผมอายไงที่ต้องมีเมียสภาพแบบเนี้ย ก็เยอะผม ตัวก็ นี่ถ้าคุณหันมาสนใจดูแลตัวเองสักนิดนึงนะ ผมจะไม่เป็นแบบนี้เลยรู้ไว้บ้างนะ
โอเค คุณอยากให้ฉันเหมือนแฟนชาวบ้านใช่ไหม ดูดีเหมือนคนอื่นใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหมว่าวิธีการที่จะสวยอะมันเป็นยังไง คุณโอเคใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดคุณมีปัญญาทำได้นะ ผมจะกราบเป็นพระคุณอย่างสูงเลย แล้วผมจะเตรียมซื้อของมาฉลองเลยนะ
ได้ ถ้าคุณต้องการ แล้วคุณอย่าเสียใจกับสิ่งที่คุณต้องการก็แล้วกัน
พลอย คุณทำกับข้าวหรือยังอ่ะผมหิวจะแย่อยู่แล้วอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้คุณไม่ทำกับข้าวเลยอ่ะ
คุณมีมือมีเท้านี่ ทำไมไม่สั่งเอาล่ะ และอีกอย่างอะนะ พอดีฉันเพิ่งไปทำเล็บมาน่ะ ดูดิเล็บเจลสวยไหม ฉันคงทำอาหารให้คุณไม่ถนัดอ่ะ แต่ถ้าคุณขี้เกียจสั่งอาหารนะ คุณก็ออกไปซื้อสิ ง่ายออก แล้วก็ส่วนเสื้อผ้าของคุณอ่ะ ฉันก็ยังไม่ได้ซักให้หรอก เพราะฉันอ่ะไม่ถนัดอ่ะ
ถ้าคุณไม่ซักแล้วผมจะใส่อะไรอ่ะเสื้อผ้าก็เยอะข้าวก็ยังไม่ได้กิน จานก็ยังไม่ได้ล้างอีกอ่ะ
ดูแดดสิ ร้อนจะตาย ถ้าฉันออกไปก็ดำพอดี คุณก็ไปหยอดเหรียญเอาสิ เนี่ย จานอะนะ คุณก็หัดล้างบ้างนะ คุณกินได้ คุณก็ต้องล้างได้
สรุปคือผมต้องทำเองใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ มีปัญหาเหรอ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกัน ฮัลโหล
นี่คุณ วันนี้ฉันฝากไปรับลูกหน่อยนะ พอดีฉันไม่ว่างอ่ะ ซื้อคอร์สทำหน้าไว้ อาจจะเริ่มมืดๆเลยอ่ะ
วันนี้ผมก็ไม่ว่างเหมือนกันอ่ะ คุณไปรับก่อนได้ไหมอ่ะ อีกอย่างหน้าที่ไปรับลูกอ่ะคุณก็ทำมาโดยตลอดอ่ะผมไม่เคยทำเลย คุณไปรับก่อนนะ
ฉันไม่สะดวกค่ะคุณ ลูกเลิกเรียนแล้ว คุณก็อยู่ใกล้สุด คุณก็ไปรับเถอะ พอดีว่าพ่อของเขาอยากจะให้ฉันสวย ฉันก็เลยต้องทำตามความต้องการของเขาไง แค่นี้เองคุณถึงคิวคุณแล้วแค่รับลูกไม่ยากหรอก
นี่คุณจะประชดผมไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ แล้วอย่างเรื่องลูกอ่ะ ทำไมคุณต้องยกเรื่องนี้มาแดกดันผมตลอดเลยเหรอ
ไม่รู้แหละ ฉันอะก็แค่ทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนพรุ่งนี้อะ คุณอย่าลืมพาคุณแม่คุณไปหาหมอด้วยนะ แล้วก็เรื่องค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะ คุณก็อย่าลืมไปจัดการด้วย
คุณแต่ว่าผมไม่รู้มันต้องทำยังไงอ่ะ ผมทำไม่เป็น คุณ ฮัลโหล โอ้ย คุณ อย่าเพิ่งไปข้างนอกได้ไหมอ่ะ ผมขอคุยเรื่องของเราหน่อย
วันนี้ฉันมีนัดทำเล็บอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะกลับดึกๆเลยอะคุณหิวแล้วคุณก็ไปกินเลยนะ
คุณหยุดทำแบบนี้สักทีได้ไหมอ่ะ ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันแรงอ่ะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมไม่ควรทำ
ผิดอะไรอะฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ฉันต้องขอบคุณคุณมากกว่านะที่เตือนสติฉัน ให้ฉันเนี่ยกลับมารักตัวเองแล้วก็ทำตัวให้สวยเหมือนเมียคนอื่นเขาไงแบบที่คุณต้องการอะ
แต่ว่างานที่คุณให้ผมทำอ่ะ ผมไม่เคยทำมันเลยนะ ทั้งงานบ้านเรื่องลูกไหนจะพ่อแม่อีกอ่ะ งานพวกนี้ผมไม่เคยทำอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ผมต้องทำอ่ะ
ขอโทษนะคะ คุณไปเอาความคิดพวกนี้มาจากไหน คุณไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยเหรอทุกวันนี้ฉันดูแลคุณดูแลลูกและยังไม่รวมไปถึงครอบครัวคุณอีก ทั้งทำอาหารซักผ้า และยังซักกางเกงในให้คุณเนี่ย เวลาจะดูแลตัวเองอะยังไม่มีเลย คุณเคยรับผิดชอบอะไรฉันไหมเคยถามฉันบ้างไหม
คุณใจเย็นก่อนได้ไหมอะ เอาไม่ต้องพูดแรงขนาดนี้ก็ได้ ผมก็ทำงานอยู่ทุกวันอ่ะ ผมยอมรับ ว่าผมพลาดเรื่องที่ดูแลคุณไปจริงๆ
คุณอาจจะอิจฉาคนอื่นที่เขามีเมียสวยแต่คุณไม่รู้หรอกว่าสาเหตุแท้จริงแล้วอะว่าผู้หญิงจะสวยอะ มันคืออะไร
ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ คุณบอกผมหน่อยได้ไหม
อยากรู้จริงๆนะเหรอ ก็เพราะว่าเขามีสามีที่ดีไง คอยให้กำลังใจแบ่งเบาภาระหน้าที่ ไม่ได้มาพูดเหยียดย่ำเมียตัวเองแล้วไปเปรียบเทียบคนอื่นแบบนี้
เงินที่ผมให้คุณทุกวันเนี้ย ผมรู้นะว่ามันไม่สามารถไปจ้างใครที่ไหนได้ ผมสำนึกผิดแล้ว ต่อไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
ได้ค่ะ คุณคิดได้ก็ดีแล้ว แต่วันเนี้ยฉันคงหยุดสวยไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วฉันอะก็มีนัดทำเล็บวันนี้ อย่าลืมคุณอะโอนค่าทำเล็บให้ฉันด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็วันหลังอะอย่าเอาเมียตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนอะมีต้นทุนไม่เท่ากัน
ครับ
还有我在这里痴痴的等你归。